เชียงใหม่ เมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 700 ปี และหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของเมืองนี้ ก็คือกำแพงเมืองและคูเมืองที่ล้อมรอบตัวเมืองไว้ ถนนศรีภูมิ ซึ่งเป็นถนนสายสำคัญรอบคูเมืองด้านเหนือ โดยเฉพาะบริเวณประตูท่าแพ และแจ่งศรีภูมิ เป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และก็เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ชาวบ้านเล่ากันว่า เวลาตี 2 ตี 3 หากใครขับรถวนรอบคูเมือง ผ่านตรงแจ่งศรีภูมิ มักจะเห็นเงาผู้หญิงโบราณ สวมชุดผ้าไทยเก่าๆ เดินช้าๆ อยู่ริมคูน้ำ บางคนหันกลับไปมองชัดๆ แต่เธอก็กลับหายไปในพริบตา หรือบางทีเธอกลับหันหน้ามา จ้องตรงๆ เหมือนกำลังรู้ว่ามีคนมอง เรื่องเล่านี้สืบต่อกันมาว่า บริเวณคูเมืองเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประหารนักโทษและทหารในสมัยโบราณ เลือด น้ำตา และความตาย อาจยังคงหลงเหลืออยู่ ฝังอยู่กับผืนดินและสายน้ำตรงนี้ วิญญาณของพวกเขาอาจไม่เคยได้ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอการปลดปล่อย ถ้าคุณขับรถผ่านถนนศรีภูมิในยามดึก ลองเหลือบมองไปที่เงาสะท้อนในคูเมือง บางทีคุณอาจจะเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น และเธออาจกำลังจะจ้องกลับมาที่คุณก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ เคยผ่านรอบคูเมืองในตอนกลางคืน แล้วเจอเงาผู้หญิงคนนั้นบ้างไหม ถ้าเคย เล่าให้พวกเราฟังในคอมเมนต์ได้เลย ฝากกดติดตามรายการซ่อนหลอน เพื่อฟังตำนานถนนหลอน และเรื่องลี้ลับจากทั่วทุกภาคของไทย เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเห็นจากกระจกข้างรถ อาจไม่ได้สะท้อนตัวคุณเองเสมอไป